ศูนย์เจ็ด นะครับ ตำนาน World Superbike ของจินตภาเรียนะครับ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know, I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on.
สวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนิกไรเดอร์แล้วก็ไซดุกคัมซิ่งนะครับเหมือนเดิมนะครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้นะครับผมพามาดูรถ rare item แล้วกันนะครับ Kawasaki นะครับ zx10r ปี ศูนย์เจ็ด นะครับ โอเคนะครับเทียวหน้าแล้วข้างล่างก็เป็นโช้คหน้าแบบหัวกลับ upside down นะครับ มาพร้อมกับจานเบรกรูปคลื่นอย่างสวยงามนะครับ พร้อมกับคาลิปเปอร์เบรกของโซติโกะนะครับ มาพร้อมกับสายหักของเอิญยางหน้าหลังเป็นยาง slick นะครับ ค่อยค่อนข้างที่จะโดดเด่นสวยงามนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องพันซีซีนะครับ มาพร้อมกับชุดบนจะเป็น อ่าปั๊มนิชินตัวท็อปนะครับ แล้วก็จะเป็นนี่ครับที่ผมชอบมากคือการสะบัดของเออร์ลินนะครับ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นสวยงาม โช้คหน้าสามารถปรับได้นะครับ เทนกับ high กับ soft นะครับ เห็นไหมครับ ปรับได้นะฮะนี่ครับ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นนี่ครับ เป็นเกียร์โยงนะครับ ชุดเกียร์โยง เป็นงานน่าจะเป็นงานดัดแปลงใส่นะครับ เพื่อนๆของสายสนามนะโช้คหลังไม่แน่ใจว่าเป็นของอะไรวางดิ่งนะครับ ตัวนี้ที่ผมชอบมากคือท่อเทมิตัวนี้นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามโดดเด่น แล้วก็ท่อค่อนข้างที่จะลั่นไหมไปดูกันนะครับ โอเค ขออนุญาตใช้ดุกนะครับปึ๊บเปิดหน้าปัดเรือนไมล์ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กดที่สวิตช์ off run นะครับฮะว้าวนะครับ สุดยอดแห่งพลังเสียงเครื่องยนต์นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวข้างบ้านเขาจะแจ้งตำรวจนะครับ ก็ถือว่าท่อชุดนี้ถือว่าลั่นนะครับ ก็ส่วนตัวผมมากว่ามันเป็นรถตำนานของ World Sup แล้วกันนะครับ นี่ครับมี nameplate Kawasaki Made in Japan ของแท้นะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์แล้วก็ร้าน เอ็ม ที Speed Shop นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดี
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on.